ครัวยายหนิงแม่ชมเปิดแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ไข่ครกนกกระทา สายฟ้าพายุ เฝ้าหน้าเตารอชิมฝีมือแม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปเปิดครัวยายหนิงกัน กับเมนูง่ายๆ อย่างไข่ครกนกกระทา วัตถุดิบก็มีแค่ 2-3 อย่างเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือไข่นกกระทา น้ำมันพืช แล้วก็เตาพร้อมกระทะหยอดเป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ งานนี้แม่ชมพู่อารยาเป็นคนแกะแล้วก็หยอดไข่เองกับมือ โดยมีน้องสายฟ้าพายุนั่งเฝ้าหน้าเตาพร้อมช้อนอาวุธประจำมือ เพื่อชิมไข่ครกฝีมือแม่ชมค่ะ จะอร่อยและน่าทานขนาดไหนไปชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
พี่สาย
อันนี้
อันนี้ไม่ต้องครับ
ผ้าอะไรให้แม่กระดาษเปียกให้แม่เช็ดมือหน่อย
พรุ่งนี้เอาหนมครกจริงไหม
โอ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมันยุ่งยาก
โอ้โห
ยุมันเค็มไปลูก
เอาน้อยๆครับน้อยๆครับน้อยๆน้อยๆ
เช็ดใส่ตัว
ยุ
เลยเออ
กินทั้งหมู่บ้านเมื่อกี้กวดนี้ พี่สายไม่ต้องจิ้มนะครับ แค่ได้กลิ่นก็เค็มแล้ว
ก็หมดสิ แหมหมดได้ไง
เอารถออกมาระวังตกครับ ระวังตกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ